อ่ะนั่งอยู่นี่ต้องฝากเขาล่ะโอ้โหยังฝากอีกต่อไปตีห้าอาเจ้ฝาก
อ๋อ อ่ะ สี่ห้าเคนเคนอาจารย์กวัจะมาเจอ
อ่าไปเลยนั่นแหละ
เคนเป็นเด็กที่มีความสามารถมากพี่แบบยอมรับเลยหนูเป็นคนที่แบบว่าหูแบบอ่าเขาเรียก ear training ใช่ไหมหูเพี้ยนนะแต่สามารถเล่นดนตรีได้เกือบทุกชนิดเก่งมากไม่รู้ทำได้ยังไงแต่ว่าร้องเพลงเพี้ยนอันนี้ก็เป็นแบบอีกความสามารถหนึ่งที่น้องมีนะคะดังนั้นอย่างแรกเลยพี่ว่าน้องต้องมีสมาธิมากกว่านี้อืมแบบ ดึงพยายามดึงในสิ่งที่หนูเป็นหนูเล่นได้อะไรเงี้ยออกมาให้มันเยอะๆแล้วก็ตั้งใจความสำเร็จไม่ไปไหนแน่นอนสำหรับเคนจริงๆหน้าตาก็ดีเอออย่าไปกลัวอะไรนะคะขอบคุณมาก
ครับสำหรับไอ้น้องตัวแสบนะครับเคนนะครับก็คือเคนนี่จะจะ ก็คือน้องรักเลยเพราะว่าหลายๆครั้งที่แบบก่อนก่อนเข้าบ้านเนี่ย เคนจะ พาไปเขาเรียกอะไรไหว้พระพิฆเนศไปไหว้นู่นไหว้นี่แบบตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้ไปก็คือว่า เขาจิตใจดีนะน้องเขาจิตใจดีนะถึงแบบภายนอกถึงจะเป็นแบบโอ้โหซนถึงแบบว่าไม่ง่ายเลยแบบโคตรดื้อเลยโคตรซนเลย
ก็เคย เคยตัดหัวปลามาไงตอนนี้ต้องทำดีนิดนึง
<laughs> นั่นแหละคือนั้นคือเคนเป็นคนที่อ่าอยากอยากอยากจะบอกว่าอย่าคิดมากเพราะว่า เคนเป็นคนที่ คิดมากเวลากินข้าวเคนเป็นคนคิดมากเวลาคือมองตาคือจะรู้เลยว่าทุกครั้งคือเวลาที่แบบนั่งคนเดียวหรือว่าคิดอะไรเนี่ยเคนจะคิดอะไรตลอดเวลาแล้วเวลาขึ้นแสดงหรือเวลาที่แบบทำอะไรทุกอย่างเนี่ย รู้ว่าคิดอะไรแต่ไม่ยอมบอกคนอื่นสายตาคือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะแบบ เออเรียกว่าร้องความสนใจหรือเปล่าแต่บางทีบางมุมอ่ะเคนจะเป็นคนที่ คิดแล้วไม่ยอมบอกคนอื่นเพราะไม่กล้าพูดหรือว่าอะไรก็ไม่ตามแบบหรือว่าเพื่อนไม่สนิทหรือว่ายังไงอ่ะแต่ คือที่เดินเข้าไปถามทุกครั้งอะอยากถามว่าอยากให้มันระบายอยากให้พูดออกมาเพราะว่าเป็นห่วงมันจริงๆเพราะว่ามันเป็นเด็กค่อนข้างแบบ มันดื้ออะ
hyper อะ
<laughs> ใช่มันเป็นคนเด็กเด็ก hyper แต่พอเวลาที่มันเครียดคิดจริงจังขึ้นมามันอยากให้ ระบายออกมาให้พูดออกมาไม่ใช่ว่าตัวเองเก็บไว้เฮ้ยเห็นเครียดอะไรเงี้ยพูดออกมาเลยไม่อยากให้แบบเดินแบบนิ่งหน้าเสียสายตามันฟ้องคือแบบห่วงอันนี้ห่วงจริงๆพยายาม relax กับตัวเองตัวเองก็ ชอบสวดมนต์อยู่นี่ชอบแบบเออนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิน่าจะเอาตรงนี้ไปไปปรับได้เพราะว่า ดูท่าว่าแกเป็นคนคิดมากที่สุดเพราะว่าดูแล้วว่าเพราะคนอื่นจะมองแกเป็นคนที่แบบ
hyper
hyper บ้าๆบอๆใครก็ไม่รักอะไรเงี้ยเป็นเด็กดื้ออะไรเงี้ยแต่จริงๆคือแกเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบแกมีความคิดแกเป็นคนที่มีความคิดพี่พี่ฝากฝากไว้เพราะว่าเป็นห่วงเป็นห่วงจริงๆเรื่องเรื่องเนี้ยแล้วก็เรื่องเล่นเล่นพี่เลนพี่เลนในบ้านอย่างเงี้ยเบาๆลงบ้างเผาๆลงบ้างเพราะว่าบางทีเนี่ยเรียกร้องความสนใจในด้านอื่นน่ะมันก็มีแต่แบบไอ้ด้านที่เสี่ยงต่อร่างกายเนี่ยอย่าไปทำเพราะว่ามันเกิดอันตรายได้แล้วก็เรื่องแคะจมูก พอได้แล้วเดี๋ยวเลือดกำเดาจะไหลไม่หยุดเดี๋ยวเลือดมันจะหมดนะ
ลายแทงด้วย
ใช่ทั้งลายแทงลายอะไรทั้งหลายเนี่ยหยุดพอ
มะเร็งจะกินผิวหนังเอา
เป็นเป็นห่วงสุขภาพตัวเองบ้างครับ
มันถึงเด็กดื้ออีกคนนึงนะคะก็คือ
ใช่ นะ
สี่หกแน็กกี้
แม็กกี้
แน็กกี้เนี่ยเป็นเด็กเด็กดีมากจากที่พี่สัมผัสได้เป็นเด็ก ที่มีความตั้งใจสูงแต่พอเล่นก็จะสุดตัวไงสุดโต่งก็เลยคนอื่นอาจจะมองว่าน้องแบบโอ้โห เขาเรียกอะไรอะห้าวหาญ
อาหารทะลึ่งเกินตัง
แบบกระโชกโฮกฮากเสียงดังอะไรเงี้ยโวยวายแต่จริงๆแล้วเป็นเด็กที่ดีมากมีสัมมาคารวะมากแล้วก็ มีมีความรับผิดชอบด้วย ความสามารถก็ดีเยอะแต่ชอบเหมือนแบบว่าเฮ้ยผมอะออกไปหน้าเวทีนะทำไม่ได้เลยผมอยากเป็นแบบเจ๊มากเลยออกไปพูดแล้วฉะฉานนู่นนี่จริงๆตัวเราก็ทำได้แต่แค่ว่าเหมือน อาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยพี่จะรอดูความสำเร็จของแน็กกี้พี่ว่าทำได้แน็กกี้เป็นเด็กเก่งคนหนึ่ง นะคะ
พี่เป็นห่วงเรื่องเสียงชอบโวยวายชอบแบบ โหเสียงดังเงี้ยแบบมันมันมันบางทีแบบมันเกินนะครับก็ช่วยถนอมเสียงนิดนึงแล้วว่าแน็กกี้เป็นคนเก่งเก่งมากคือเป็นคนที่มีสติเขาเรียกอะไรสมาธิสูงแล้วเป็นคนที่คิดคิดเก่งคิดแบบสมาธินี่แบบมั่นคงมากแบบ อาจจะเป็นเพราะว่า นั่งสมาธิด้วยเพราะว่าทุกอย่างเกม acting วิชาเรียนต่างๆคือแน็กกี้จะได้หมดจะแบบจะไม่ผิดเลยแต่ ไม่มีคนทำตาม <laughs> คือไม่มีคนทำตามเพราะว่า อาจจะติดเล่น แบบเล่นใช่ความที่ให้ไปแต่แบบ
ความน่าเชื่อถือหายไป
ขอให้เพื่อนๆน้องๆนะช่วยเชื่อแน็กกี้นะครับเพราะว่าแน็กกี้เป็นคนเก่งอยากให้แบบเออเป็นผู้นำในด้านดีๆบ้างไม่ใช่แบบมองว่าแน็กกี้เป็นคนแบบอ้าวหาเป็นคนเกเรครับเพราะว่า น้องนิสัยดีครับน้องเป็นคนเก่งครับเชื่อว่า ในอนาคตนักแสดงที่ดีแน่ๆนอนเลยครับแน่ๆครับแน็กกี้
เป็นตัวโกงแล้วนะ
อ่า
อ่า
ต่อไปครับพี่เนตตีเจ็ดครับ
อ่า
นั่งอยู่นี่